นี่นะครับคุณผู้ชมครับ อุปกรณ์ที่เราจะนำไปบำรุงให้มะนาวของเราลูกใหญ่ ผลเนียน ใบเขียวโตไว ด้วยสิ่งนี้นะครับ อย่างแรก ก็จะมีกาแฟ 1 ซองครับ ในกาแฟก็จะมีไนโตรเจนสูง ซึ่งไนโตรเจนจะเป็นส่วนประกอบสำคัญของ DNA RNA และโปรตีน โดยพืชต้องการนำไปใช้ในการเจริญเติบโตอีกทั้งยังมีฟอสฟอรัสโพแทสเซียมนะครับ อย่างที่ 2 ก็จะมีนี่ครับ เครื่องดื่มชูกำลังก็จะมีโปรตีนวิตามินมากมายครับ อย่างที่ 3 โมโนโซเดียมกลูตาเมตเร่งรากเร่งการเจริญเติบโตของให้ต้นมะนาวของเราแข็งแรงโตไวนะครับ และอย่างก็ขาดไม่ได้ก็คือน้ำซาวข้าวนะครับ ในน้ำซาวข้าวก็จะอุดมไปด้วยวิตามินเกลือแร่และมากมายนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำปุ๋ยน้ำบำรุงมะนาวของเราให้ลูกใหญ่โตไว แข็งแรง ติดดอกออกผลกันเลยนะครับ และอย่างหนึ่งก็คือสามารถไล่แมลงกำจัดแมลงได้ด้วยนะครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับก่อนอื่นนะครับ ให้เราเตรียมน้ำซาวข้าวนะครับ 1 แก้วครับ เสร็จแล้วใส่กาแฟลงไปเลยนะครับ เราไม่ต้องไปผสมน้ำร้อนก็ได้นะครับ ในกาแฟ เสร็จแล้วตามด้วยเครื่องดื่มชูกำลังครับ เราจะใส่ไป 2 ฝานะครับแบบนี้นะครับ อีกอย่างหนึ่งก็ขาดไม่ได้นะคือนี่ครับผงชูรสหรือว่าโมโนโซเดียมกลูตาเมตนั่นเองครับ 1 ช้อนแบบนี้ครับ 1 ช้อนครับใส่ลงไปเลยครับ เสร็จแล้วให้เราคนครับ คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันครับ เพียงเท่านี้นะครับ เราก็จะได้ปุ๋ยน้ำไปบำรุงมะนาวของเราให้ลูกใหญ่โตไวผิวนวลเนียน และอีกอย่างก็คือสามารถบำรุงพืชผักต้นไม้ที่มีผลได้ด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นมะม่วง หรือว่ามะเขือพริกก็สามารถบำรุงได้หมดนะครับ โดยปุ๋ยน้ำของเราแบบนี้กันเลยนะครับ เสร็จแล้วให้เรานำไปฉีดพ่นตามกิ่งตามก้านของต้นมะนาวที่เราจะฉีดพ่นได้เลยนะครับ ไปนะครับ เราไปฉีดพ่นตามกิ่งตามก้านมะนาวของเราด้วยปุ๋ยน้ำบำรุงมะนาวของเรา ด้วยกันเลยนะครับ
นี่นะครับคุณผู้ชมครับเมื่อเราได้ปุ๋ยน้ำของเรามาแล้วให้เราฉีดพ่นตามกิ่งตามก้านของต้นมะนาวแบบนี้ได้เลยนะครับ ฉีดพ่นอาทิตย์ละ 1-2 ครั้งก็ได้นะครับ จะทำให้มะนาวของเรา ติดดอกออกผล ลูกดก ลูกใหญ่ เก็บกินได้ตลอดทั้งปี แบบนี้เลยครับ นี่แหละครับคุณผู้ชมครับเป็นวิธีง่ายๆในการบำรุงมะนาวของเราให้ติดดอกออกผล ลูกดก ลูกใหญ่ เต็มต้นแบบนี้เลยครับ พ่อเพลินหวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์ต่อคุณผู้ชมมากเลยนะครับ ถ้าคุณผู้ชม อยากให้มะนาว ของบ้านคุณผู้ชมติดดอกออกผล ก็ทำวิธีนี้ได้เลยนะครับพ่อเพลินหวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์ต่อคุณผู้ชมมากเลยนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe สั่นกระดิ่งไว้คอยแจ้งเตือนคลิปดีๆของพ่อเพลินด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดี ครับผม